ได้เลย แค่แป๊บเดียวเป่ากระดาษห่อออกไป เจ๋ง จุ๊บเปอร์จุ๊บถึงจะเล็กแต่ก็หวานและก็อร่อยด้วย ฉันชอบ โอ้ให้ตายเถอะ หมดแล้วล่ะ ยังไม่ทันสนุกเลย ทีนี้ก็ตาเธอแล้ว ไม่มีปัญหา ฉันชอบจุ๊บเปอร์จุ๊บโดยเฉพาะรสสตรอเบอรี่แบบนี้ นี่สาวๆดูนะว่าฉันทำอะไรได้ โอ้โหเธอเคี้ยวจุ๊บเปอร์จุ๊บหมดทีเดียวเลยเจ๋งอะตาเธอลองแล้ว ในที่สุดมันใหญ่มากจนฉันไม่รู้จะเอาเข้าปากได้ยังไง แกะห่อออกก่อน เฮ้ยระวังด้วยสิ ไม่เห็นต้องโยนเลยโทษทีแต่ตลกดีนะ อืม ต้องอย่างนี้สิ ฉันมีความสุขจังเลย สาวๆ ฉันโชคดีมาก แต่ถ้าเรียนของใช้เวลานานเกินไป กัดก็ไม่ได้ด้วยอะแต่ฉันมีไอเดียแล้วทุบให้แหลก
Hmm.
อะไรกันเนี่ย มันไม่แตกเลย ดีนะที่ฉันมีค้อนและก็แว่นตานิรภัย มันต้องสำเร็จ ระวังนะ ทุบให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เฮ้ย เธอจะทำอะไรเนี่ย ทำไมต้องทุบมันด้วยอะเพื่อที่ฉันจะกินได้สะดวกขึ้นไงล่ะ อืม มันทั้งหวานและก็อร่อยสุดยอดไปเลย ว้าว ขอเรากินด้วยนะ แน่นอนจัดการเลย ขอบคุณนะมีอาเธอใจ